ช่วงนี้ที่ซิดนีย์อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวจะทำให้เป็นไข้หวัดง่ายๆ วันนี้ผมจะมีวิธีการป้องกันของโรคไข้หวัดนะครับ เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ย ขาดวิตามินซีครับ ถ้า กรรมกรชาวซิดนีย์เนี่ยอย่างผมเนี่ยพนักงานล้างจานจะไม่มีเงินซื้อแบ็กมอร์ วิตามินซีเราก็ทำ หาวิตามินซีด้วยวิธีง่ายๆนะครับด้วยเนี่ยครับ หาซื้อได้ที่โคนะครับ วิตามินซีกากใยอาหารนะครับ จะช่วยป้องกัน โรคไข้หวัด แล้วก็ช่วยให้ระบบการขับถ่ายหรือว่าขี้เนี่ยครับจะง่ายขึ้น อันนี้ถูกมากครับซื้อที่โคนะครับ ก็กิโลละ1เหรียญครับ ถ้าเพื่อนๆชาวซิดนีย์สนใจวิตามินซีแบบไม่ต้องเปลืองเงินมากก็ นี่ครับ อร่อย